สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเบาๆเกี่ยวกับการเลือกใช้สถิติมาให้ทุกท่านได้ฟัง นะครับ ฟังดูเรื่องของการใช้สถิติไม่น่าจะเบาๆนะ แต่วันนี้เป็นเรื่องเล่าดีกว่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ แล้วก็ ท่านอาจจะได้แง่คิดนะครับว่าจะเลือกใช้สถิติ ในระดับใดที่เหมาะกับเรา นะครับต้องขอเรียนทุกท่านว่าในเรื่องของการใช้สถิติเนี่ย หลายๆท่านเนี่ย ก็เข้าใจผิดนะครับผมเองก็เข้าใจผิดมานานเหมือนกันนะครับว่าเราจะต้องใช้สถิตินะครับในระดับที่มันสูงๆใช้ regression ที่มันยากๆนะครับหรือว่าใช้พวก structural equation modeling อะไรพวกนี้นะครับนั่นคือน่าจะทำให้งานของเราดูดีนะครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ ไม่ถูกต้องนะครับนะต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องมากๆนะครับสถิติที่ดีที่สุดคือ สถิติที่เหมาะกับงานวิจัยของเรา นะครับเหมาะกับลักษณะตัวแปรของเราเหมาะกับลักษณะของการทดสอบสมมติฐานที่เราตั้งไว้ครับนะครับนะผมให้แง่คิดข้อแรกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ สมัยที่ผมเรียนปริญญาโทนะครับที่มหาลัย ชื่อดังแถวท่าพระจันทร์นะครับนะผมก็ทำวิทยานิพนธ์ครับ นะครับแล้วก็ คณะบริหารธุรกิจนะครับในขณะนั้นเนี่ย วิทยานิพนธ์ที่ผมใช้เนี่ยจริงๆผมก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับนะจบก่อนกำหนดเลยนะครับจบก่อน2ปีด้วยเพราะว่าทีสิสเราเสร็จได้ไว นะครับทีนี้ ทีสิสที่ผมทำเนี่ยนะครับหรือว่าวิทยานิพนธ์12หน่วยกิตเนี่ยครับ สถิติที่ผมใช้ตอนนั้นเนี่ยมันคือ SEM หรือ Structural Equation Modeling ซึ่งพวกเราลองคิดดูนะครับย้อนกลับไป10กว่าปีที่แล้วนะครับการใช้ SEM ในระดับปริญญาโทเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับนะอาจารย์ที่ปรึกษาต่างๆนะครับอาจารย์หลายๆท่านก็ถึงกับเรียกว่าตกใจเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะใช้ได้ยังไงนะครับนะเพราะไม่ได้มีสอนมีอะไรด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับแต่ผมก็เรียนรู้แล้วก็ใช้มัน นะครับก็ปรากฏว่าก็สอบผ่านไปนะครับจบไปไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้หลังจากที่จบแล้วเนี่ยนะครับ ทางคณะก็บอกว่าเนี่ยมหาวิทยาลัยก็มีการประกวดนะครับแต่ละปีเนี่ยนะครับวิทยานิพนธ์ในระดับที่ดีเยี่ยมระดับดีนะครับแล้วก็ระดับที่รองลงมานะครับก็ในคณะของผมเองเนี่ยก็ส่งของผมไป1เล่มเข้าประกวด นะครับไปร่วมกับคณะอื่นๆด้วยนะครับทั้งระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับก็แข่งขันด้วยกัน ผมเองค่อนข้างมั่นใจมากนะครับตอนนั้นทั้งในเชิงทฤษฎีแล้วก็ในเชิงของการใช้สถิติเนี่ย ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าไปประกวดประขันเนี่ยนะครับนะก็แอบหวังเล็กๆนะว่ามันต้อง อาจจะชนะเลิศด้วยซ้ำนะครับคือเป็นความมั่นใจส่วนตัวนะก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นนะโดยเฉพาะมั่นใจในเรื่องการใช้สถิติด้วยนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องความหลังฝังใจของผมเองด้วยนะครับแล้วก็ให้บทเรียนบางอย่างกับผมนะครับ ก็ปรากฏว่า ในวันที่ประกาศผลนะครับก็ปรากฏว่างานวิจัยของผมเนี่ยได้ในระดับดี นะครับคือไม่ได้ดีเยี่ยมนะได้เป็นระดับ2ว่างั้นเถอะ นะครับนะได้ระดับดีก็จริงๆโดยความรู้สึกก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะครับนะมันก็เป็นเรื่องของเรียกว่าเป็นโบนัสมากกว่า นะครับมหาวิทยาลัยเขามีทั้งประกาศให้มีทั้งเงินรางวัลนะครับมันก็เป็นโบนัสนะครับนะไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าในใจก็อยากจะรู้นะว่าเอ๊ะแล้วไอ้คนที่มันได้ดีเยี่ยมมันเป็นยังไง นะครับมันจะต้องใช้สถิติอลังการอะไรขนาดไหนนะครับนั่นก็คือ สิ่งที่อยากรู้โชคดีว่าได้นั่งกับคนที่ได้รางวัลดีเยี่ยมนั่งใกล้กันเป็นสุภาพสตรีนะครับได้รางวัลดีเยี่ยม แล้วเขาก็ถือวิทยานิพนธ์ของเขามาด้วย นะครับ เราก็แน่นอน นะครับก็แหมในใจก็อยากรู้นะแล้วก็ไม่ได้รู้จักเขาด้วยนะแต่อยากรู้ว่างานของเขาเนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับก็ขออนุญาตขออ่านนิดนึง นะครับก็หยิบวิทยานิพนธ์เข้ามาอ่านนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งแรกเนี่ยประโยคแรกที่ผมอ่านนะครับในเรื่องของความสำคัญของปัญหาเนี่ย คือเขาเขียนได้ดีมาก คืออ่านพารากราฟแรกเนี่ยยอมรับเลยครับว่าเขาผูกเรื่องได้ดีมากนะครับแล้วก็ไม่เยินเยอะนะครับย้อนกลับไปดูของเราเองเนี่ยโอ้นะสภาพเศรษฐกิจสังคมของโลกนะครับคือเรียกว่าค่อนข้างจะ เยินเยอะนะตั้งที่เรารู้สึกว่าเราก็เขียนได้ดีแล้วนะแต่ไปอ่านของเขาเนี่ยครับ เนื้อหาเนี่ยมันเป๊ะเป๊ะมากแล้วก็ไม่ได้หนามากเลยนะครับที่สำคัญครับไฮไลท์ที่สุดของเขาคืออะไรครับ ไปดูสถิติที่เขาใช้เนี่ย เขาใช้แค่ t-test แค่นั้นเอง นะครับเขาไม่ได้ใช้แบบ regression นะครับหรือ SEM หรือสถิติที่มันซับซ้อนใดๆทั้งสิ้น ใช้แค่ t-test ธรรมดาเองนะครับงานนั้นเป็นเกี่ยวกับงาน ศึกษานะครับถ้าจำไม่ผิดนะเกี่ยวกับการได้ยินของเด็กเล็กนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับใช้ t-test ธรรมดาแค่นั้นเองนะครับ ก็ ผมก็ช็อกทีเดียวเลยนะครับนะตอนนั้นก็สิ่งแรกที่เริ่มตระหนักก็คือว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้จำเป็นนะว่าเราจะต้องใช้สถิติในระดับที่มันสูงมันต่ำ มันปานกลางหรืออะไรกันแล้วแต่นะครับนะงานไหนที่มันสถิติไหนที่มันเหมาะกับงานเรามากกว่านะครับนะในวันนั้นก็เลยให้บทเรียน ผมมาตลอดนะครับจนถึงวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งก็มีหลายหลายครั้งนะครับนะมีนักศึกษาบ้างนะครับนะนักวิจัยมีอาจารย์บ้างนะครับก็บอกว่าเนี่ย เราต้องใช้ SEM นะ Structural Equation Modeling นะครับโดยเฉพาะนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยนะทุกคนก็จะเฮโลไปทางเดียวกันหมดเลยว่าต้องเป็น SEM นะครับมันถึงจะได้รับการยอมรับในระดับปริญญาเอกหรือระดับที่สูงๆนะครับต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เลยครับนะครับนะเรื่องนี้เป็นค่านิยมที่ผมอยากให้ปรับเปลี่ยนใหม่ นะครับที่สำคัญคือมันอาจจะใช่ก็ได้นะ SEM ถ้ามันเหมาะนะครับแล้วเราสามารถคือมันสามารถตอบสมมติฐานเราได้จริงๆนะครับนะเราเข้าใจว่ามันคืออะไรนะ SEM เนี่ยนะครับแล้วมันตอบโจทย์เราได้มากน้อยแค่ไหน นะครับบางครั้งถ้าทำไปเพื่อแค่บอกว่าทำเพื่อ SEM อ่ะเพื่อให้มันดูสถิติอลังการอ่ะอันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรใดๆนะครับผมกลับอยากให้เราลองย้อนกลับมามองดีกว่านะครับอาจจะเป็น T-test เป็น ANOVA นะครับนะก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะใน คลิปนี้เนี่ยก็เลยอยากจะใช้หัวข้อนะว่าเป็น T-test ความหลังฝังใจ นะข้อคิดที่ได้จากประสบการณ์การทำวิจัย นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ ในไหนๆก็มาถึง พูดถึงเรื่อง T-test แล้วนะครับได้แง่คิดไปแล้วนะครับประการแรกก็คือว่าเลือกสถิติที่มันเหมาะกับงานวิจัยของเรา อีกเรื่องนึงก็อยากจะมาพูดถึง T-test สักนิดหนึ่งนะครับนะเผื่อท่านใดจะสนใจสถิติตัวนี้นะครับ T-test เนี่ยเขาจะมีอยู่3ตัวย่อยๆ นะครับที่จะให้เราเลือกนะครับก็คือมี Independent Sample T-test นะครับมี Pair Sample T-test แล้วก็ One Sample T-test นะมี3ตัวนะเราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับในลักษณะของ T-test เนี่ยนะครับ นะลักษณะของระดับการวัดเนี่ยตัวแปรอิสระเนี่ยต้องเป็นตัวแปรเชิงกลุ่ม นะครับซึ่งแบ่งเป็น2กลุ่มเช่นเพศชายเพศหญิง นะครับคนไทยคนต่างประเทศ นะครับหรือว่ายา2ตัวยา2ชนิดเปรียบเทียบกันนะครับเป็นต้นอันนี้คือตัวแปรอิสระต้องเป็นตัวแปรเชิงกลุ่มซึ่งมีแค่2กลุ่ม นะครับส่วนตัวแปรตามเนี่ยให้เป็นสเกล โอเคไหมครับนะเป็นสเกล นะครับหรือเป็นตัวแปรที่มีความต่อเนื่องนะครับอันนี้คือระดับการวัดของตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม ทีนี้เรามาดูครับความแตกต่างของ t-test ทั้ง3ตัว นะครับ t-test ตัวแรกที่เป็น independent sample t-test นะครับคือ t-test ที่ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปร2กลุ่มที่เป็นอิสระต่อกัน นะครับอย่างเช่นเพศชายกับเพศหญิง มีความพึงพอใจที่แตกต่างกันหรือเปล่า นะครับหรือนักเรียนชายกับนักเรียนหญิง นะครับหรือเปรียบเทียบความสูงของคนไทยกับคนจีน นะครับมันมีความสูงแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับหรือผลลัพธ์ของการรักษาด้วยยา2ชนิด โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือตัวแปรเชิงกลุ่มที่เป็นอิสระต่อกัน นะครับนะเราก็จะใช้ตัวนี้เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราสังเกตนะในทางการแพทย์ นะครับก็ใช้เยอะในทางการศึกษาก็ใช้เยอะ นะครับ อันนี้คือ independent sample t-test นะครับ ตัวต่อมาเป็น pair sample t-test นะครับ pair เนี่ยก็คือ P A I R E D pair sample t-test นะครับ อันนี้ก็เป็น t-test ที่ใช้เปรียบเทียบนะครับ กลุ่มตัวอย่างกลุ่มเดียวกัน แต่เป็นก่อนกับหลัง โอเคไหมครับ เช่นเปรียบเทียบ ประสิทธิผลของวิธีการเรียนนะครับของนักศึกษาห้องเดียวกันนี่แหละนะครับ แต่เป็นก่อนการเรียนกับหลังการเรียนเป็น pre กับ post นะครับ หรือยาตัวเดียวกันนะแต่เป็นก่อนรักษากับหลังรักษาโอเคไหมครับน้ำหนักของผู้ป่วยก่อนและหลังการลดน้ำหนัก นะครับคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มเดียวกันนะก่อนและหลังการติว นะเปรียบเทียบความดันโลหิตนะครับของ ผู้ป่วยนะก่อนและ หลังทานยาเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็น pair นี่ก็คือใช้ก่อนและหลังนะครับ โดยใช้กลุ่มตัวอย่างเดียวกัน น่าสนใจไหมครับ เอาละอีกตัวหนึ่งก็คือ one sample t-test นะครับ ก็เป็น t-test ที่ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ย ของกลุ่มตัวอย่างเดียวนะครับ ไปเปรียบเทียบกับค่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ นะครับ เช่นค่าคะแนนสอบ ภาษาอังกฤษของนักเรียนโรงเรียนหนึ่งนะกับค่าคะแนนเฉลี่ยของต่างประเทศ นะครับนะค่าเฉลี่ยของ IQ ของเด็กกับค่าเฉลี่ย IQ ของประชากร นะความสูงของคนไทยนะครับกับค่าเฉลี่ยของความสูงของคนทั่วโลกเป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้น one sample t-test ก็ใช้กลุ่มตัวอย่างเดียวไปเปรียบเทียบกับกลุ่มตัวอย่างที่เป็นมาตรฐานนะค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเราสังเกตนะจริงๆ t-test เนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะแล้วอะนะครับไม่ว่าจะเป็น independent sample t-test pair sample t-test แล้วก็ one sample t-test นะครับเราอาจจะมาใช้กับในเชิงบริหารธุรกิจทางเศรษฐศาสตร์นะทางรัฐศาสตร์นะในการเปรียบเทียบนะลักษณะของ กลุ่มตัวอย่างประเภทต่างๆนะครับเพียงแค่นี้ครับถ้าเกิดว่าเราสามารถออกแบบนะครับระเบียบวิธีวิจัยให้ดีนะครับมีสมมติฐานที่ชัดเจนจะใช้ t-test ก็ไม่ได้แปลกอะไรเลย ไม่ได้ทำให้งานของเรานะดูไม่ดีแต่อย่างใดนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากให้เปลี่ยนแปลงค่านิยมเหล่านี้นะครับจะใช้ t-test ใช้ ANOVA หรือแม้แต่ใช้พวก chi-square นะครับก็ได้นะครับแต่แน่นอนครับถ้าเราอยากจะใช้สถิติสูงๆขึ้นไปนะครับ regression ประเภทต่างๆนะ SEM หรืออื่นๆก็ใช้ให้มันเหมาะสมนะครับแล้วก็ประการสำคัญคือ เราต้องดูลักษณะของประโยชน์นะครับในการอธิบาย นะบางครั้งเนี่ยนะครับจริงๆสถิติทุกตัวละมีทั้งข้อดีข้อจำกัดนะครับอย่าง SEM เองเนี่ยเขาก็ใช้เพื่อทดสอบ ตัว ลักษณะใช้ทดสอบของทฤษฎีมากกว่านะครับไม่ได้สร้างทฤษฎีอะไรใหม่ๆนะครับเพราะว่าใน SEM เนี่ยนะครับหรืออย่างใน CFA เนี่ย Confirmatory Factor Analysis เนี่ยมันเป็นการ confirm นะครับว่าไอ้ theory นั้นๆมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบนั้นๆนะครับนะพอมาเป็น SEM ก็เช่นเดียวกันก็เป็นการทดสอบทฤษฎีซะมากกว่านะครับเพราะโดยรวมครับวันนี้นะครับผมให้ไป2ประเด็นนะครับคือแง่คิดในเรื่องของการใช้สถิติ นะครับว่าใช้สถิติให้มันเหมาะสมเถอะนะครับอย่าไปมีค่านิยมว่าต้องใช้สถิติอะไรที่มันพิสดารนะครับแล้วเราก็ไม่เข้าใจนะครับนะก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะครับนะทฤษฎีตัวสถิติอะไรก็แล้วแต่ประการต่อมาก็พูดถึง t-test นะครับว่าแบ่งเป็น3ประเภทนะครับมี independent sample t-test ก็คือกลุ่มตัวอย่าง2กลุ่มที่เป็นอิสระต่อกันนะครับเช่นเพศชายเพศหญิง pair sample t-test ใช้เปรียบเทียบ pre-test กับ post-test ว่างั้นเถอะนะครับส่วน one sample t-test ก็ใช้ในการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างกับค่าเฉลี่ยของค่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ นะครับหวังว่าวันนี้คงจะได้ไอเดียนะครับแล้วอยากให้พวกเราเป็นอิสระ นะครับที่จะกล้าใช้สถิติ ให้มารับใช้งานวิจัยของเรา โอเคไหมครับนะครับเอาละเดี๋ยวในโอกาสถัดไปนะครับ จะมีในโอกาสถัดไปก็จะแนะนำนะครับสถิติอื่นๆนะครับนะต่อไป เจอกันคลิปถัดไปครับ